เคลียร์ใจเป็กกี้ ขอโทษต้นหอม เผยสาเหตุที่แท้จริงลาออกจากพิธีกรทุกรายการ เรียกได้ว่าหนูเล็กก่อนบ่าย เผยสาเหตุลาออกจากพิธีกรหลักในรายการ เหตุฮอร์โมนตอนท้องเหวี่ยงวีนทุกคน จนเพื่อนในวงการจะไม่เหลือ ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในปมลาออกจากพิธีกรหลายรายการ นักแสดงอารมณ์ดีหนูเล็กก่อนบ่ายเมื่อช่วง 3 ปีก่อน ผ่านทางรายการแฉ ทางช่อง GMM25 ที่มีมดดำ คชาภา น็อต วรฤทธิ์ และดีเจเชาเชาเป็นพิธีกรรายการ โดยเจ้าตัวได้บอกว่า หนูรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบ้า บางเหตุการณ์สมมติถ้าหนูนั่งอยู่แล้วมีคนยกน้ำมาให้คนอื่น แต่ไม่ได้ยกน้ำมาให้หนู เราก็จะคิดว่าเขาไม่ชอบหนูหรือเปล่า มันเกิดจากฮอร์โมนหลังคลอดของหนูเอง รู้สึกน้อยใจอยากจะร้องไห้ตลอดเวลา เลยไปปรึกษาหมอเลย ปัญหาคือคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ กลับบ้านปรึกษาสามีเลยว่าจะขอลาออกจากรายการ เพราะถ้าขืนทางทำอยู่ เพื่อนในวงการจะเกลียดเรากันหมด เลยตัดใจดีกว่าขอลาออก โชคดีที่สามีเข้าใจด้วย มีความน้อยใจพี่เป็กกี้เพราะด้วยฮอร์โมน แต่ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ใจกันไปแล้ว มีการขอโทษขอโพยกัน ด้านเป็กกี้ก็บอกว่าตอนนั้นขอกลับไปอยู่ safe zone ตัวเอง เพราะไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้น นอกจากนี้หนูเล็กยังบอกอีกว่าช่วง 3 ปีก็ให้เวลากับตัวเองมานั่งคิด เกิดจากฮอร์โมนคนเราคนเดียวเลย เกิดจากเราคนเดียวเลย เป็นประเภทว่าถ้าน้อยใจใครก็จะบล็อกหมด ไม่ติดต่อพี่ต้นหอม หนูบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกไอจีบล็อกทุกอย่าง เพราะให้เวลาตัวเองเราเข้าใจมากเป็นฮอร์โมนอารมณ์เราด้วย